สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านที่ Chevy Chase บ้านนี้มีหกห้องนอน สี่ห้องน้ำครึ่ง Chevy Chase นี่เป็นเมืองใน Maryland ที่อยู่ติดวอชิงตันดีซีนะ จากบ้านนี้เนี่ยสามารถเดินไปวอชิงตันดีซีได้เลย เดินเข้ามาก็จะมีห้อง family room แล้วก็อันนี้ก็เป็น den ที่สามารถทำเป็นออฟฟิศได้ใช่ไหมคะ นี่เป็น formal dining room Chevy Chase น่าอยู่มากนะคะ เป็น established neighborhood มีสระว่ายน้ำของ community เดินจากที่นี่เดินไปได้นะคะ Half bath อยู่ที่ main main floor นะคะ บ้านนี้มี generator พิเศษนะที่สามารถถ้าสมมุติว่าไฟดับขึ้นมาเนี่ย generator อันนั้นเนี่ยสามารถจะ cover แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไฟที่ใช้ในบ้าน จริงๆแล้วบ้านเนี่ยถูกเซตเป็นห้องเนี่ยอย่างอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะเขาจะมีแบบ family room living room แบบนี้ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันไม่ chop บ้านนี้เขาสร้างปี สองพันสี่ เนี่ยเขาใช้บริษัทดีไซเนอร์เป็นคนดีไซน์บ้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดทุกรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดเยอะมากเลย อย่างเช่น molding เนี่ยเขาจะเป็น molding แบบสามชั้น แล้วก็มีครัวแบบแบบนี้คนไทยชอบเลยนะ เพราะว่ามันดูดอากาศ เวลาเราทำอาหารที่มันมีกลิ่นใช่ไหมคะ มันก็จะดูดอากาศได้ แล้วก็cabinet เนี่ยมันไปถึงไปถึงเพดานเลย อันนี้เป็นบ้านนี้เป็น nine nine feet ceiling นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าโปร่งมาก มีห้องทานข้าวสองห้องนะคือห้องห้องที่เป็น formal กับห้องที่ เป็นแบบว่าเออใช้ทุกวันใช่ไหมคะ แล้วก็จากนี้ก็เปิดไปได้เปิดไปนั่งหลังบ้านได้ หลังบ้านน่ารักนะ แบบ welcoming มากเลย จากตรงนี้ก็เดินไปที่ ที่ driveway ที่ carport ได้เลย โอ้น่ารักมาก เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ชอบจังเลย อ๋ออยากไปดูข้างล่างก่อน อ๋อมีทางเข้าบ้านสองทางสามทางเลยเนาะ คือข้างหน้าข้างๆแล้วก็ข้างหลังเมื่อกี้ basement เนี่ยกับพรมที่เขาใช้เนี่ยเป็นพรมเขาเรียกว่า stain resistant นะคะทั้งทั้งชั้นล่างนี้แล้วก็ชั้นชั้นที่ห้องนอน ข้างล่างนี้มีห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็มี full bath สำหรับ guest มีห้องออกกำลังกายแล้วก็มีห้อง common area แล้วก็มี wet bar แล้วก็มี separate entrance separate entrance ก็คือว่าใครที่อยู่ข้างล่างนี้ก็คือเข้าออกเข้าออกบ้าน มีทางเข้าออกของตัวเอง ดีมากเลยนะคือว่าเป็น basement ที่แบบว่า nine feet ceiling เหมือนกันก็คือว่า เธอจะไม่รู้สึกเลยคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าเออมันคือ basement อะ เพราะมันเพดานมันสูงมากอะปกติเนี่ย basement มันก็จะ มันก็จะเพดานแบบ ต่ำๆแล้วเราเราจะรู้สึก เราจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ อันนี้ไม่อึดอัดเลย Hello ชั้นบนมีสี่ห้องนอน แล้วก็มีสามห้องน้ำ นี่ห้องนอนที่หนึ่ง สว่างมากดูหน้าต่าง หน้าต่างห้าบาน หน้าต่างแบบว่า ขนาดใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ห้องเล็กๆแบบนี้นะ แต่มีห้องน้ำของตัวเอง ห้องที่สองนี่ก็เหมือนกัน หน้าต่างใหญ่มาก ห้าบาน แล้วก็มี ห้องเก็บของอยู่ด้านนี้ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย มีห้องน้ำในตัวแต่ว่า connect กับห้องที่สาม ก็คือห้องน้ำ full bath อันนี้ใช้กันสองคน full bath good size มากเลยห้องนอนนะ เพดานเพดานสูง เก้า ฟุต ทั้งสามเลเวลเลย คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าบ้านมันคับแคบ สิ่งที่ชอบที่สุดของบ้านนี้นอกจากจะ location แล้วนะคะ ก็คือ มีเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าอยู่บนชั้นเดียวกับที่นอนห้องนอน ห้องซักผ้า ดีจังเลย ไม่ต้องเดินขึ้นไปขึ้นมา เพราะว่าทุกคนก็ถอดเสื้อผ้าที่ที่ห้องนอนใช่ไหม อันนี้ อันนี้ main master bed master bedroom master bedroom เนี่ยเขามีห้องอที่เราสามารถใช้เป็น nursery ได้นะ สมมุติว่าเรามี baby ใช่ไหมก็ห้องนี้ก็เป็นห้อง baby เราจะได้ไม่ต้องเดินไปอีกห้องหนึ่ง แต่เหมือน baby อยู่ในห้องเรา แต่ก็มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีมีอ่ามี sink ตรงนี้ด้วยสำหรับเปลี่ยน diaper อะไรก็ว่ากันไป และที่สำคัญ master bedroom อันนี้นะคะ มี deck เป็นของตัวเอง อยากออกไปนั่งชมแสงจันทร์ไหมคะ <laughs> ยามค่ำยามเย็น ออกไปชมแสงจันทร์ได้นะ น่ารักมากนะ น่ารักมาก มีคนถามว่าพี่นกขา เราซื้อ เราซื้อบ้านเล็กๆก่อนดีไหมคะ แล้วก็เราซื้อบ้านเล็กๆก่อน แล้วพอเรามีตังค์แล้วเราก็ขาย แล้วก็เราก็ซื้อบ้านใหญ่ๆขึ้น แต่ถ้าเป็นพี่นกนะ พี่นกซื้อหลังใหญ่ทีเดียวไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะแต่ละครั้งที่เราซื้อบ้านเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น walk in closet เป็น walk in จริงๆนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารมาก คือว่ามีสอง shower room สอง vanity แล้วก็มีห้องที่นั่งแต่งหน้าอีกต่างหาก อันนี้เป็น เป็น spa bath นะคะ แล้วก็มีห้อง ห้องส้วมอยู่ต่างหาก อะไรมันจะหรูขนาดนี้ ทำไมสวยอย่างนี้คะ ต้องจบแล้วนะคะวันนี้ พี่นกก็ทุกอาทิตย์ก็จะพามาดูบ้านนะที่น่าสนใจในแต่ละเมืองของ Maryland กับ Virginia เพราะว่าพี่นกมี license ที่ Maryland กับ Virginia ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อบ้านหรือขายบ้านติดต่อได้นะคะ มีมี contact information ที่หลังจากวิดีโอค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ